สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ What If จากช่อง Not Read AI นะครับ ในตอนที่ สิบสอง วันนี้เราจะมาสำรวจคำถามที่ฟังดูแล้วอาจจะเหมือนอยู่ในหนังไซไฟ แต่ผลกระทบของมัน โอ้โห จริงจังและน่าสะพรึงกลัวกว่าที่เราจะจินตนาการได้เลยครับคำถามของเราในวันนี้ก็คือ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเมฆหายไปจากโลก ลองจินตนาการตามนะครับ ท้องฟ้าที่ว่างเปล่า ไม่มีปุยเมฆขาวๆให้เห็นแม้แต่ก้อนเดียว มันอาจจะฟังดูเหมือนเป็นวันที่อากาศดีมากๆ ใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วภาพนั้นอาจจะเป็นสัญญาณของจุดจบของทุกสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้เลยก็ได้ครับ เอาละครับ ลองนึกภาพตามกันจริง ๆ จัง ๆ เลยนะ สมมุติว่าเช้าวันหนึ่งเราตื่นขึ้นมา มองออกไปนอกหน้าต่าง แล้วก็พบกับท้องฟ้าสีฟ้าสดใสแบบไร้ที่ติจริง ๆ ไม่มีเมฆแม้แต่ก้อนเดียวลอยอยู่เลย หลายคนอาจจะคิดในใจว่า โอ้ วันนี้อากาศดีจัง แดดเปรี้ยงเลย เหมาะกับการซักผ้าสุดๆ แต่ในความเป็นจริงแล้ว นั่นอาจจะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะได้คิดอะไรแบบนั้นครับ เพราะภาพท้องฟ้าที่ว่างเปล่านั้น คือจุดเริ่มต้นของหายนะระดับโลก เป็นสัญญาณเตือนว่ากลไกที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของดาวเคราะห์ดวงนี้ ได้พังทลายลงแล้ว เมฆที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันเนี่ย มันไม่ใช่แค่ไอน้ำที่ลอยไปลอยมาสวยๆ หรือเป็นตัวบอกว่าฝนจะตกหรือไม่ตกเท่านั้นนะครับ แต่มันคือส่วนหนึ่งของระบบพยุงชีพที่ซับซ้อนและยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกเราเลยทีเดียว โอเคครับ เพื่อเห็นภาพหายนะที่จะเกิดขึ้นได้อย่างชัดเจน เราจะค่อยๆเดินทางไปตามลำดับเหตุการณ์นี้กันทีละขั้นนะครับ เราจะเริ่มจากการทำความเข้าใจบทบาทของเมฆในปัจจุบันก่อน แล้วค่อยๆ ถอดมันออกไปทีละส่วน เพื่อดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น จากโลกสีน้ำเงินที่เรารู้จัก ไปสู่จุดจบที่คาดไม่ถึงเลยนะครับ เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปดูว่าถ้าไม่มีเมฆแล้วจะเกิดอะไรขึ้น เราต้องมาทำความเข้าใจบทบาทที่แท้จริงของมันในปัจจุบันกันให้ลึกซึ้งเสียก่อนนะครับ เพราะเมฆเนี่ยคือผู้พิทักษ์โลกที่ทำงานอยู่ตลอดเวลา มันคือกลไกควบคุมสภาพภูมิอากาศที่ซับซ้อน และทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่งของโลกเราเลยก็ว่าได้ เปรียบเสมือนเป็นทั้งเทอร์โมสตัตและระบบชลประทานของดาวเคราะห์ดวงนี้ในเวลาเดียวกันครับ ถ้าพูดกันตามนิยามง่ายๆ เมฆก็คือกลุ่มก้อนของละอองน้ำหรือผลึกน้ำแข็งเล็ก ๆ ที่เกิดจากการควบแน่นของไอน้ำในอากาศ หน้าที่หลักที่เรารู้จักกันดีที่สุดก็คือการสร้างฝน หิมะ หรือลูกเห็บ ซึ่งมันก็คือหัวใจสำคัญของวัฏจักรน้ำที่ทำให้สิ่งมีชีวิตบนบกมีน้ำจืดใช้ แต่ความสำคัญของมันไม่ได้มีแค่นั้นครับ เมฆคือตัวกลางที่เชื่อมโยงระหว่างมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ กับผืนดินที่แห้งแล้ง ถ้าไม่มีเมฆวัฏจักรน้ำก็จะขาดตอนโดยสิ้นเชิงครับ และนี่คือส่วนที่น่าสนใจที่สุดครับ บทบาทของเมฆเนี่ยมันมีความซับซ้อนเหมือนเหรียญสองด้านเลย มันทำหน้าที่สองอย่างที่ตรงข้ามกันอย่างสิ้นเชิงในเวลาเดียวกัน ด้านแรกคือการเป็นครีมกันแดดของโลกครับ เมฆชั้นต่ำที่หนาๆขาวๆ อย่างเมฆคิวมูลัสก้อนใหญ่ๆ เนี่ย มันทำหน้าที่เหมือนกระจกเงาบานยักษ์ที่คอยสะท้อนรังสีจากดวงอาทิตย์กลับออกไปในอวกาศทำให้โลกของเราเย็นลง แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ทำหน้าที่เป็นผ้าห่มของโลกด้วย โดยเฉพาะเมฆชั้นสูงที่บางเบาเหมือนขนนก มันจะยอมให้แสงอาทิตย์ผ่านเข้ามาได้ แต่จะไปกักเก็บรังสีความร้อนที่โลกแผ่ออกมาไว้ ไม่ให้หนีออกไปไหน คล้ายๆ กับปรากฏการณ์เรือนกระจกเลยครับ สังเกตง่าย ๆ เลย คืนไหนที่มีเมฆมาก คืนนั้นอากาศจะอุ่นกว่าคืนที่ฟ้าโปร่งใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ คือผลของผ้าห่มผืนนี้ แล้วคำถามก็คือ เมื่อหักลบกันระหว่างผลของครีมกันแดดที่ทำให้โลกเย็น กับผ้าห่มที่ทำให้โลกร้อน ผลลัพธ์สุทธิมันเป็นยังไงกันแน่คำตอบที่ได้จากแบบจำลองทางวิทยาศาสตร์ทำเอาหลายคนทึ่งไปเลยครับ ปัจจุบันนี้ผลกระทบสุทธิของเมฆคือการช่วยให้โลกของเราเย็นลงถึง ห้า องศาเซลเซียส ใช่ครับ ฟังไม่ผิด ลบ ห้า องศาเซลเซียส นี่คือตัวเลขที่ค้ำจุนสมดุลของโลกเราเอาไว้ ถ้าไม่มีเมฆโลกเราเนี่ยตอนนี้จะมีอุณหภูมิเฉลี่ยสูงกว่าที่เป็นอยู่ถึง ห้า องศาเลยทีเดียวครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาเข้าสู่สถานการณ์สมมติของเรากันอย่างเต็มตัว ลองจินตนาการว่าตัวควบคุมอุณหภูมิที่ซับซ้อนและสำคัญขนาดเนี้ยจู่ๆก็หายวับไปกับตาในพริบตาเดียว จะเกิดอะไรขึ้นในชั่วโมงแรกและวันแรก ๆ หลังจากที่เมฆก้อนสุดท้ายสลายไปครับ ผลกระทบแรกที่จะเกิดขึ้นทันทีแบบไม่ต้องรอเลยก็คือการสูญเสียความสามารถในการสะท้อนรังสี หรือที่ทางวิทยาศาสตร์เรียกว่าอัลเบโดครับ เมื่อไม่มีเมฆสีขาวๆคอยทำหน้าที่เป็นกระจกสะท้อนแสงอาทิตย์ออกไป ดาวเคราะห์สีน้ำเงินของเราก็จะกลายเป็นดาวเคราะห์ที่สีเข้มขึ้นในทันที ลองนึกภาพการใส่เสื้อสีขาวเทียบกับเสื้อสีดำยืนกลางแดดดูครับ โลกที่ไม่มีเมฆก็เหมือนเปลี่ยนไปใส่เสื้อสีดำทันที มันจะดูดซับพลังงานความร้อนจากแสงอาทิตย์เอาไว้ได้มากขึ้นเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวครับ การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิมันจะซับซ้อนนิดหน่อยนะครับ มาดูกันทีละส่วน อย่างแรกพอเราเสียครีมกันแดดไป โลกจะร้อนขึ้นทันทีประมาณ สิบสอง องศาเซลเซียส แต่ในขณะเดียวกันเราก็เสียผ้าห่มไปด้วย ซึ่งจะทำให้โลกเย็นลงประมาณ เจ็ด องศา พอหักลบกันแล้ว ผลสุทธิก็คืออุณหภูมิเฉลี่ยของโลกจะพุ่งสูงขึ้นทันทีในระลอกแรกประมาณ ห้าถึงสิบ องศาเซลเซียส และที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ การเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงและฉับพลันขนาดนี้ อาจจะเป็นการผลักโลกของเราให้ข้ามจุดเปลี่ยน หรือ tipping point ที่จะไปกระตุ้นให้กลไกอื่น ๆทำงานผิดเพี้ยนตามไปด้วย จนอาจทำให้อุณหภูมิพุ่งสูงขึ้นไปอีก แปด องศา รวม ๆ แล้วคือร้อนขึ้นแบบมหาศาลเลยครับ แต่อุณหภูมิที่พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงแรกนั้นเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นครับ มันเป็นเหมือนการจุดชนวนระเบิดเวลาลูกใหญ่เท่านั้น เพราะหลังจากนี้จะตามมาด้วยหายนะระลอกที่ สอง ที่น่ากลัวกว่ามาก และที่สำคัญที่สุดก็คือ มันเป็นกระบวนการที่เมื่อเริ่มต้นแล้ว จะไม่สามารถย้อนกลับไปได้อีกเลยครับ นี่คือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่าภาวะเรือนกระจกขั้นรุนแรง หรือ Runaway Greenhouse Effect ครับ มันคือวงจรอุบัติบาทที่ควบคุมไม่ได้ ลองนึกภาพตามนะครับ ขั้นที่ หนึ่ง โลกร้อนขึ้นจากช็อกในระลอกแรก ขั้นที่ สอง ความร้อนที่เพิ่มขึ้นทำให้น้ำในมหาสมุทรระเหยกลายเป็นไอน้ำในปริมาณมหาศาล ขั้นที่ สาม ไอน้ำนี่แหละครับ คือตัวร้ายตัวจริง เพราะมันเป็นก๊าซเรือนกระจกที่ทรงพลังที่สุด มันจะไปสะสมอยู่ในชั้นบรรยากาศทำให้บรรยากาศกักเก็บความร้อนได้ดียิ่งขึ้นไปอีก และขั้นที่ สี่ เมื่อบรรยากาศร้อนขึ้นมันก็วนกลับไปที่ขั้นที่ สองทำให้มหาสมุทรระเหยเร็วขึ้นอีก วนลูปแบบนี้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด และที่เลวร้ายที่สุดคือ เมื่อไม่มีเมฆก็จะไม่มีฝนที่จะดึงไอน้ำเหล่านี้กลับลงมาที่พื้นโลกได้อีกต่อไป วงจรนี้จะดำเนินไปเรื่อยๆ จนกว่ามหาสมุทรจะระเหยจนเหือดแห้งไปจนหมดสิ้นครับ เมื่อกลไกสำคัญที่สุดในการควบคุมอุณหภูมิและวัฏจักรน้ำของโลกพังทลายลงอย่างสมบูรณ์แล้ว ชีวมณฑลหรือโลกของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่เราเห็นอยู่รอบตัว ก็ถึงคราวที่จะต้องล่มสลายตามไปครับ มีคำเปรียบเทียบที่เห็นภาพและน่าขนลุกมากครับ เขาบอกว่าในสภาวะแบบนี้ วัฏจักรน้ำที่เคยเป็นระบบหมุนเวียนที่หล่อเลี้ยงชีวิต จะกลับกลายสภาพเป็นเหมือนปั๊มน้ำถังเดียว ที่มีหน้าที่แค่สูบน้ำจากพื้นผิวโลกทั้งหมด ทั้งจากมหาสมุทรแม่น้ำทะเลสาบ ขึ้นไปกักเก็บไว้ในชั้นบรรยากาศอย่างถาวร โดยไม่มีวันส่งกลับคืนมาอีกเลย มันคือการเปลี่ยนระบบที่เคยให้ชีวิต มาเป็นเครื่องมือที่เร่งการทำลายล้างโลกเสียเองครับ ชะตากรรมของน้ำจืดจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและเป็นลำดับครับ ทันทีที่เมฆหายไป ฝนก็จะหยุดตกตลอดกาลแม่น้ำและทะเลสาบจะเริ่มเหือดแห้งอย่างรวดเร็ว ไม่นานนักชั้นน้ำใต้ดินที่เคยเป็นแหล่งน้ำสำรอง ก็จะหยุดได้รับการเติมเต็มและหมดไปในที่สุด และในท้ายที่สุด ความร้อนมหาศาลจะทำให้พืดน้ำแข็งและธารน้ำแข็งขั้วโลกทั้งหมดละลายลงมา ซึ่งอาจจะทำให้น้ำทะเลท่วมโลกชั่วขณะหนึ่ง ก่อนที่น้ำทั้งหมดนั้นจะถูกปั๊มทางเดียวของเราสูบขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศจนหมดสิ้นครับ เมื่อไม่มีน้ำระบบนิเวศทั้งหมดก็จะล่มสลายลงเหมือนโดมิโนครับ เริ่มจากฐานของพีระมิด นั่นก็คือพืชที่จะล้มตายทั่วโลกเพราะขาดน้ำและความร้อนสูงเกินไป เมื่อไม่มีพืชห่วงโซ่อาหารทั้งหมด ทั้งบนบกและในทะเล ก็จะพังทลายลงตามมา สัตว์กินพืชจะอดตาย ตามด้วยสัตว์กินเนื้อ ในขณะที่มหาสมุทรก็จะร้อนและเค็มจัดขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นเหมือนน้ำเกลือเข้มข้นที่เป็นพิษต่อสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ และที่สำคัญ เมื่อพืชตายไป โลกก็จะหยุดผลิตออกซิเจน และจากดาวเคราะห์ที่เคยเป็นแหล่งดูดซับคาร์บอน ก็จะกลายเป็นแหล่งปล่อยคาร์บอนขนาดมหึมา ซ้ำเติมหายนะให้เลวร้ายลงไปอีกครับ และมนุษย์เราล่ะครับ จะเป็นอย่างไร ก็น่าจะพอเดาคำตอบกันได้ไม่ยาก เมื่อไม่มีอาหาร ไม่มีน้ำจืดให้ดื่ม และอุณหภูมิพื้นผิวสูงเกินกว่าที่ร่างกายมนุษย์จะทนได้คำตอบก็ค่อนข้างชัดเจนครับว่าอารยธรรมมนุษย์ที่เราสร้างกันมานับพันปี ทั้งระบบสาธารณสุข เกษตรกรรม สังคม จะล่มสลายลงในเวลาอันสั้น มันไม่ใช่คำถามว่าเราจะปรับตัวได้หรือไม่ แต่มันคือคำถามว่าเราจะสูญพันธุ์เมื่อไหร่มากกว่าครับ แต่เดี๋ยวก่อนท้องฟ้าที่ไร้เมฆตลอดเวลานี่มันน่าจะดีต่อการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ใช่ไหมล่ะ นี่คือความขัดแย้งที่น่าเศร้าและย้อนแย้งที่สุดครับ เพราะสภาวะที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบสำหรับเทคโนโลยีพลังงานแสงอาทิตย์ กลับเป็นสภาวะเดียวกันกับที่ทำให้โลกใบนี้ไม่สามารถอาศัยอยู่ได้อีกต่อไป ในทางปฏิบัติความร้อนที่สูงเกินไปจะทำให้ประสิทธิภาพของแผงโซลาร์ลดลงอย่างมาก และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ ถึงจะผลิตไฟฟ้าได้ แต่ก็จะไม่มีอารยธรรมมนุษย์เหลือรอดอยู่เพื่อสร้างบำรุงรักษา หรือใช้ไฟฟ้าเหล่านั้นอีกต่อไปแล้วครับ ภาพสุดท้ายของโลกที่ร้อนระอุ แห้งแล้ง และปราศจากสิ่งมีชีวิตนั้น มันไม่ได้เป็นเพียงแค่จินตนาการทางทฤษฎีนะครับ แต่เรามีตัวอย่างของจริงให้เห็นอยู่ไม่ไกลจากบ้านเราเลย ในระบบสุริยะของเรานี่เองครับ ดาวเคราะห์ดวงนั้นก็คือดาวศุกร์หรือฝาแฝดของโลกเรานั่นเอง เมื่อเราลองเอามาเปรียบเทียบกัน จะเห็นภาพชัดเจนเลยครับว่า โลกที่ไร้เมฆของเราจะมีสภาพสุดท้ายคล้ายกับดาวศุกร์ในปัจจุบันมาก จากดาวเคราะห์สีน้ำเงินที่ชุ่มฉ่ำก็จะกลายเป็นดาวเคราะห์ที่ร้อนระอุและแห้งแล้ง อุณหภูมิพื้นผิวเฉลี่ยจาก สิบห้า องศาเซลเซียส จะพุ่งไปสูงกว่า สี่ร้อย องศาเซลเซียส ร้อนพอที่จะหลอมตะกั่วได้สบายๆ จากโลกที่มีมหาสมุทรก็จะกลายเป็นโลกที่น้ำระเหยไปจนหมดสิ้น และจากโลกที่อุดมสมบูรณ์ด้วยสิ่งมีชีวิต ก็จะกลายเป็นดาวเคราะห์ที่ปลอดเชื้อโดยสมบูรณ์ครับ มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจทางวิทยาศาสตร์ครับ แม้ว่าผลลัพธ์สุดท้ายของโลกไร้เมฆกับดาวศุกร์จะเหมือนกัน แต่ตัวขับเคลื่อนหลักของหายนะนั้นแตกต่างกัน บนดาวศุกร์ภาวะเรือนกระจกขั้นรุนแรงถูกขับเคลื่อนโดยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีความเข้มข้นสูงถึง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์แต่สำหรับโลกไร้เมฆในสถานการณ์สมมุติของเรา หายนะจะถูกขับเคลื่อนโดยไอน้ำเป็นหลัก นี่แสดงให้เห็นว่ากระบวนการทางฟิสิกส์ที่นำไปสู่จุดจบแบบเดียวกันนั้น สามารถเกิดขึ้นได้เหมือนกัน ไม่ว่าตัวการทางเคมีจะเป็นอะไรก็ตามครับ และนี่คือบทเรียนสุดท้ายที่สำคัญที่สุดจากเรื่องราวทั้งหมดนี้ครับ การที่โลกของเรามีสิ่งมีชีวิตอยู่ได้ ไม่ใช่แค่เพราะว่าเราโคจรอยู่ในระยะห่างที่พอเหมาะพอดีจากดวงอาทิตย์ หรือที่เรียกว่าเขตเอื้อชีวิต habitable zone เท่านั้น แต่มันเป็นเพราะว่าโลกของเรามีระบบควบคุมตัวเองที่ซับซ้อนและเปราะบางอย่างเมฆคอยรักษาสมดุลนี้เอาไว้ตลอดเวลา การมีอยู่ของชีวิตจึงไม่ใช่แค่เรื่องของตำแหน่งที่ตั้งที่โชคดี แต่เป็นเรื่องของสมดุลที่เปราะบางอย่างยิ่งยวดครับ สุดท้ายนี้นะครับ หลังจากที่เราได้เดินทางผ่านหายนะทั้งหมดมาแล้วก็อาจจะทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองใหม่นะครับว่าบางทีบทบาทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเมฆอาจจะไม่ใช่แค่การให้ฝนหรือสร้างร่มเงาให้เราในวันแดดจัด แต่คือการทำหน้าที่รักษาสมดุลอันเปราะบางที่ทำให้โลกของเราเป็นโลกที่เราสามารถอาศัยอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ หวังว่าครั้งต่อไปที่เรามองขึ้นไปบนท้องฟ้าและเห็นก้อนเมฆเราอาจจะมองมันด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปนะครับ ขอบคุณมากครับ และขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนถึงตรงนี้ด้วย หากชอบเนื้อหาของเราและไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Not Read AI เพื่อไม่ให้พลาดตอนถัดไปของรายการ นี่คือรายการ What If จากช่อง Not Read AI แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ